สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะชาวบ้านโนนดู่อำเภอกันทรลักษ์เร่งรีบลงแขกเก็บพริกหลังผู้ใหญ่บ้านประกาศทางหอกระจายข่าวเตรียมความพร้อมการอพยพค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านโนนดูตำบลบึงมะลูอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษลงแขกเก็บพริกกังวลสถานการณ์การสู้รบด้านชายแดนอาจจะมีขึ้นอีกหลังผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงตามสายเมื่อเช้าวันนี้เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ลูกบ้านทราบถึงความไม่น่าไว้วางใจ จากสถานการณ์ชายแดนด้านอำเภอกันทรลักษ์ให้เตรียมความพร้อมไว้และแจ้งสถานที่พักพิงที่ทางการเปิดให้อพยพแห่งใหม่คือศูนย์พักพิงบ้านโนนสังอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นสถานที่พักพิงของชาวบ้านตำบลบึงมะลูอำเภอกันทรลักษ์ นอกจากนี้ยังให้ชาวบ้านเตรียมทำความสะอาดหลุมบังเกอร์ในชุมชนเพื่อไว้เป็นที่หลบภัยเบื้องต้นจากกระสุนปืนของการสู้รบกันในพื้นที่ชายแดนซึ่งชาวบ้านต้องเร่งเก็บพริกหนีภัยสู้รบ เพราะเกิดความกังวลหลังผู้ใหญ่บ้านประกาศทางหอกระจายข่าวหมู่บ้านให้เตรียมความพร้อมและแจ้งสถานที่พักพิงพิกัดปลอดภัยอำเภอกันทรารม ขณะที่ชาวนาตำบลบึงมะลูก็เร่งเก็บเกี่ยวข้าวเกรงว่าสถานการณ์จะมีการปะทะกันเกิดขึ้นอีกผลผลิตจะเสียหาย นางดวงพรทำบุญอายุ สี่สิบ ปีชาวบ้านโนนดูหมู่สี่ตำบลบึงมะลูอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเจ้าของสวนพริกพันธุ์อัมพวาโกสองไร่บอกค่ะว่า กลัวจะมีการยิงกันจะได้มีตังไปใช้จ่ายข้างหน้าเห็นทางผู้ใหญ่บ้านประกาศให้เตรียมการอพยพ ช่วงนี้ราคาพริกก็ดีหน่อยถึงได้น้อยก็ต้องเก็บก็เป็นห่วงทหารแต่ก็อยากให้ทหารยิงทำให้เสร็จไป การทำมาหากินก็ยากจะลงทุนอะไรก็ไม่กล้าตอนนี้ต้องเร่งเก็บพริกเขียวราคาก็ประมาณกิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท แต่ถ้าพริกสุกแดงราคาก็จะดีกว่าแต่ก็รอไม่ได้เพราะกลัวเขาจะยิงกัน ทางด้านนางสมพรมณีอายุ หกสิบ ปีชาวบ้านโนนดูตำบลบึงมะลูอำเภอกันทรลักษ์เกษตรกรปลูกพริกเหมือนกันบอกค่ะว่า อยากให้ยิงมันจะได้จบๆสักที เตรียมความพร้อมหมดแล้ว ถ้าทางการสั่งก็ไปได้ทันที แต่ก็ไม่กลัวเพราะปี ห้าสี่ ก็อพยพมาแล้วครั้งหนึ่ง พร้อมกับให้กำลังใจทหารขอให้สู้ๆแต่อย่าประมาท แนวหลังเป็นห่วงรักทหารทุกคน ถึงเกษตรกรจะลำบากแต่ก็ยังห่วงทหารแนวหน้าทุกนายค่ะ